สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ เข้าสู่วาดัช Channel นะครับ วันนี้มากับเกม Granadoespada นะครับ ก็ยังไม่ห่างหายไปไหนนะครับ มีอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวละครนะครับ แม่มดสาว Mertis นะครับ วันที่ สิบ ที่ผ่านมาเองนะครับ ก็อยู่ในกล่อง Lindon เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ก็นักเวทแน่นอนนะครับ อยู่ในกล่อง Lindon นะครับ มาตั้งแต่วันที่ สิบ นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ กันยายนนะ ก็ในกล่องนี้นะครับ โอกาสที่จะได้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรียกว่าโอกาสสูงมากนะ ส่วนมากจะมีแบบหลายๆตัวอยู่ในกล่องเดียวกันนะครับ รอบนี้ก็คือตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็มี Special Package นะครับ Mertis ด้วยนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นของที่ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า กล่องนะครับ ก็จะมีการชนการันตีคือ หนึ่งร้อย กล่องนะครับ มีโอกาสได้ Gold Package นะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ครบ สองร้อย นะครับ จะได้ลุ้น Royal Package ด้วยนะครับ เออ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนเปิด สองร้อยยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ จะมีข้อดีคือจะได้ Lindon Artifact Ticket นะครับ ตัวนี้คือการันตีเลยนะครับ ก็จะสามารถที่จะเลือก Artifact ได้เลยนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จะได้เป็น อ่า อาวุธนะครับ ที่สามารถเลือกได้นะครับ เออ ตัวนี้ก็ดีมากนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะได้ Medal นะครับ สามชิ้นนี้ก็จำเป็นแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ต้องการเล่นเป็นเมนนะ ส่วน สามร้อย กล่องถ้าใครเปิดนะครับ มีโอกาสได้ Royal Package นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็ว้าวๆกันเลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะ นี่มาแล้วนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เปิดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่เราคุ้นเคยนะ เออ เป็นคาจาไรเน่นนะครับ ผมเปิดทุกทีเนี่ย ได้ตลอดนะครับ เออ เป็นตัวลูกรักเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ วันนี้จะต้องมีกล่องสั่นกันแน่นอนนะ เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า กล่อง เดี๋ยวเราจะเปิดแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ไป พร้อมแล้วนะทุกคน ถ้าได้ตัวละครนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวด้วยนะ อ่า เริ่มกันเลยนะครับ หวังว่าจะได้สักหนึ่งตัวนะครับ คงไม่เกลือจนเกินไปนะ เออ เกมนี้ก็ดีนะครับ เปิดกล่องกาชาก็เรียกว่า เปิดแบบอัตโนมัตินะครับ เออ ดูไปเพลินๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องสั่นหรือเปล่า ถ้ากล่องสั่นนี่มีสิทธิ์ลุ้นแน่นอนนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะวันนี้ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่รู้สึกว่ามีราคาเหมือนกันนะ ใครที่แบบว่าได้มาเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวใช้งานแน่นอนนะ แล้วเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ เออ นักเวทนะครับ ใครเล่นสายเวทยังไงก็น่าจะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันไว้ด้วย อันนี้ว่าผมมาเปิดที่เซิร์ฟเวอร์ Stellar นะ มาเปิดแต่เช้าเลยนะ เดี๋ยวดูว่าขึ้นชื่อหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบ กว่าๆแล้วนะครับ ยังไม่มีสั่นแต่อย่างใดนะ เออ แต่ส่วนมากจะมานะ ผมว่ามาก่อน หนึ่งร้อย อะ มันจะต้องสั่นสักรอบหนึ่งนะครับ สั่นสักรอบหนึ่ง อาจจะไม่ใช่การ์ด อาจจะเป็น เอ่อ ตัวอื่นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าคงไม่ใช่เนาะ เพราะว่าโอกาสการ์ดวันนี้เยอะมากนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมเคยแบบว่ากล่องสั่นนะ แล้วก็ได้ Ghost นะครับ ได้ Ghost Stone แทน ซึ่งโอกาสมันน้อยมากเลยนะ โอกาส Ghost Stone นี่คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ดันได้เปอร์เซ็นต์น้อย โอเค ผ่านไปนะครับ สี่สิบเจ็ด กล่องนะครับ ตอนนี้ก็การันตีเรียบร้อยนะครับ Harmonia Weapon Stone หนึ่งชิ้นนะครับ ยังไม่มีกล่องสั่นแต่อย่างใดนะ อ่ะ ไปกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้เปิดเพลงแบบชิลๆไปด้วยนะ แต่เกมนี้ก็ยังดีนะ มีการันตีให้ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ตลอดนะครับ เออ ก็ถือว่ามีโอกาสได้แน่นอนนะ ผมเคยแบบซวยที่สุดนะครับ เคยเปิด เอ่อ เบลิก เออ เบลิก เบลิช ตัวนักเวทตัวนั้นนะครับ เคยเปิดไปถึง ห้าร้อย กล่อง เพิ่งได้นะ แต่ส่วนมากเนี่ย จะได้ไม่เกินร้อยนะ เออ ส่วนมากจะไม่เกินร้อย มีแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวที่ช็อกเหมือนกันนะ เออ โอเค ตอนนี้ผ่านไป เจ็ดสิบห้า นะครับ ได้เป็นการันตีมาเป็น Pioneer Token นะ ตัวนี้ก็ไปแลกของได้นะครับ เฮ้ย จะถึงร้อยแล้วนะ ยังไม่มานะครับ โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า หนึ่งร้อย ควรจะมา หนึ่ง นะ เออ หรือว่าจะมาการันตีหรือเปล่า ตอนนี้ แปดสิบเก้า เก้าสิบ แล้วนะครับ ยังไงสิ โอ้ย โล่งมากทุกคน ผมว่าการันตีมาขอเป็น Gold Package มาเลยแล้วกันนะ จะได้สวยๆนะครับ เก้าสิบเก้า แล้ว Gold Package อื้อหือ เรียบร้อยประกาศชื่อหลาเลยนะครับ เป็น Heavenly Treasure นะ ซึ่งตัวนี้โอกาสอยู่ที่ ผมขอดูแป๊บนึงนะครับ โอกาสอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งๆที่ Gold Package เนี่ย โอกาสคือ ยี่สิบสี่ นะทุกคน เออ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ตัวนี้ดันออกมาก่อนนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แต่กล่องยังไม่สั่นเลยทุกคน เออ ยังไงซิวันนี้เหมือนจะเกลืออยู่นะ เรียกว่าเกลือได้เลยนะ ถ้าไม่สั่นนี่คือเรียกว่าเกลือได้เลย แล้วก็ การันตี สองร้อย เนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรอยย่ออยู่นะครับ ผมเชื่อว่า สองร้อย น่าจะได้แล้วนะ เออ ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ เพราะว่าโอกาสเยอะมากนะ มี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แถมด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตั๋วเป็น Medal Ticket นะครับ สามารถเลือกได้นะ หนึ่งชิ้นนะครับ อ่ะ ไปเรื่อยๆต่อ เกมนี้ใครเติมเงินก็อย่าลืมนะครับ มีพวกโปร โปรฟ้าผ่านะครับ แล้วก็มีโปรเติมนะครับ แล้วก็มีโปรใช้ด้วยนะครับ ใครเติมนี่คือเรียกว่าคุ้มนะ คุ้มราคาแน่นอนนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เข้าไปแล้วนะทุกคน รู้สึกว่าเริ่ม <laughs> เริ่มช้ำแล้วนะ เออ มันจะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ แล้วผมชอบเปิดเมืองนี้ด้วยนะ เปิดเมืองรีบอโดด้วยนะ ได้บ่อยนะครับ หรือว่าดวงเราจะหมดแล้วนะ ทุกครั้งที่ผมเปิดจะไม่เคยเกินร้อยนะ วันนี้เหมือนจะดวงเกลือๆนิดนึง ตอนนี้ผ่านไป หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ ไม่มีกล่องสั่นแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะ เริ่มจะเข้า เฮ้ย มาหนึ่งทุกคน อ่า มาแล้วครับ บอกแล้วว่าถ้ากล่องสั่นเนี่ยนะครับ มีสิทธิ์สูงมากๆนะครับ ที่จะเป็น Mertis นะครับ โอเค ก็แปลว่า Mertis มาแล้วนะครับ หนึ่งชิ้นนะ ก็เดี๋ยวเราได้ไปทดสอบแน่นอนนะครับ เห็นเขาบอกว่าเวทนี่สวยมากนะ เวทแบบว่า เอ แอล อี จัดๆนะตัวนี้ อ่ะ โอเค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ได้เป็น เอ่อ คอส คอสอาวุธนะ เออ ลินดอน เลือกได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติ สองร้อย เนี่ย มารอย่ออีกนี่คือว้าวเลยนะทุกคน เออ ขอให้ใหม่สักตัวหนึ่งแล้วกันนะ จะได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผ่านไป หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วนะ จริงของพวกเนี้ยมันก็สามารถที่เอาไปขายได้นะครับ ของอย่างอื่นนะ เพราะว่าของส่วนมากก็จะเดียวได้หมดนะครับ ที่เปิดจากลินดอนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่กล่อง สองร้อย นะครับ ว่าจะเป็นรอย่อหรือเปล่า โอกาส ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมว่ารอย่อนะ ยังไงก็ต้องรอย่อแพ็กเกจแล้วแหละ ยังไงสิ โอ้โห คนเราอะนะ <laughs> Heavenly ซ้ำสองรอบนะครับ โอกาส เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไอเนี้ยโอกาส เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน ในตอนการันตี สองร้อย เนี่ย โอ้ ดวง อันนี้ดวงเกลือจริงนะ ทั้งๆที่ ไอ้รอย่อเนี่ย โอกาส ยี่สิบหก กับ Gold Package นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เฮ้ย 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 ได้อะไร Special Package โอ้ โอ้ย ตัวนี้เราโชคดีอยู่ครับ อันนี้ไม่ใช่การันตีนะทุกคน เป็นนี่ครับ เป็น Special Package Mertis โอกาสออก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า Special Package Mertis นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ เปิดให้ครบก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันได้อะไรบ้างนะ รู้ รู้สึกว่าจะได้ครบเลยนะ เป็นแบบว่ากล่องมาใหม่นะครับ จะได้การ์ดด้วยเนาะ อ้าว โอเค ครบเรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดอันนี้ให้ดูนิดนึง เมื่อกี้เราได้ Special นะครับ แพ็กเกจ Mertis นะครับ ก็คือจะได้การ์ดหนึ่งใบนะครับ แล้วก็แหวนสองวงนะครับ วาเลรอน weapon นะครับ นะ ที่สามารถเลือกได้นะครับ หนึ่งชิ้นนะ แล้วก็ Special Reward Summon Summoning Stone นะครับ Special Reward Selection Summon อันนี้น่าจะเป็นอันใหม่ปะ ขอลองลากไปดูข้างล่างนะ อ๋อมีตัวให้แลกด้วยนะ อยู่ที่เมืองริบโดนะครับ ใช้งานร้านค้า token ticket นะ อ๋อ ตัวนี้แลกแบ่งแบบชัดเจนเลยนะครับ มี costume มี มี artifact แล้วก็มี medal นะ ร้าน Pioneer นะครับ อืม โอเคนะครับ วันนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ แต่จริงๆผมว่าควรจะดวงดีกว่านี้นะ โอเคครับ มาสร้างตัวละครกันเลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้าน Mertis นะครับ นี่ครับ อันนี้ fix เลยนะครับ เป็นเพศหญิงนะ เออ stat ค่อนข้างที่จะสมดุลเลยนะ หกสิบ หมดเลยนะครับ โอเค สร้างตัวละครไป อ่ะ โอเคนะครับ อู้ สวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกัน ครับ ตอนนี้ผมก็ทำเลเวลนะครับ ก็เป็น Grandmaster เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Mertis นะ แล้วก็ใส่อุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ นะ ก็จะทำให้มีหลอด เอช พี เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนสกิลนะครับ ก็อัพเรียบร้อยแล้วนะ เออ มีอยู่ด้วยกัน สอง สกิลนะครับ มีสกิล Artes Bison นะครับ แล้วก็มีสกิล Bison นะครับ เออ แต่น่าจะใช้อันนี้แน่นอนนะ ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นลูกบาศก์นะครับ อ่า มีลูกบาศก์แจกให้นะครับ เป็น rate อยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะ เออ เขาให้มาฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็สกิลนะครับ ใช้อินเป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้กระสุนเป็นไซ ไซ Psychic Sphere นะครับ เออ Psychic Sphere โอเคนะ ผมอัพอินให้เต็มเลยแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ อย่างสวยนะครับ Mertis นี่ ถ้าเราเอาลูกบาศก์ออกล่ะ อ๋อ ก็จะยืนนะทุกคน โอ้ เป็นลูกเล่นนะ เออ เป็นลูกเล่นของตัวละครนะครับ ก็ดูดีขึ้นเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสกิลกัน แล้วก็ลองทุกอย่างเลยนะครับ ผมบังคับตัวนี้ตัวเดียวนะ อ่ะ มาดูตีธรรมดากันก่อนนะครับ ตีธรรมดานะครับ โอ้ ตีเร็วเหมือนกันนะ ตีธรรมดาเป็นตีสามฮิตเลยทุกคนนะครับ ซ้อนเลขกันสามฮิตนะครับ อืม ตีเร็วมากนะ นางแบบว่ายกมืออย่างเดียวเลยนะทุกคน เออ ยกมือไล่เวทนะครับ อ่ะ แล้วก็มาดูสกิลกันนะครับ สกิลแรกนะครับ เป็นสกิลติดตัวนะ ชื่อว่าดราม่านะครับ อ่า น่าจะเป็นสกิล buff นะ อยู่ได้สามร้อยวินะครับ ก็คือ ห้า นาทีนะ การโจมตีปกตินะครับ นะ มีโอกาส strength คูณ ศูนย์จุดสอง ที่จะสร้าง Death Mark ให้ศัตรูนะครับ อันนี้เรายังไม่รู้นะว่าคืออะไร แล้วก็ Movement Speed นะครับ บวก เอจิ คูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ แปลว่าตัวนี้ถ้า เอจิ วิ่งไวด้วยนะครับ แล้วก็ อัพวิทนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มเลือดกับ Defense นะ ส่วน Normal Attack Damage นะครับ บวกกับสกิลคูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า buff แล้วจะทำให้ตีธรรมดาแรงขึ้นนะ เออ แล้วก็ Attack Power นะครับ ขึ้นอยู่กับ Int นะ ซึ่งเราอัพ Int ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน Casting Time นะครับ สามารถที่จะลดได้นะ จากการอัพ Sense นะครับ อ๋อ ตัวนี้ก็เลยทำ stat ไว้หลายรูปแบบเหมือนกันนะ อ่า สกิลโจมตีทั้งหมดของ Mertis จะใช้ Physical Magic Attribute กับ Monster ความเสียหายสกิล Monster เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สี่จุดห้า เท่านะครับ เออ ความสัด อ่า ตามสัดส่วนของ Int ทั้งหมดสูงสุด อ๋อ แปลว่า Int เนี่ย ตัวนี้นะครับ สูงสุดคือ สองร้อย นะ ถ้าใครทำของอะไรมาก็ลองดูไม่เกิน สองร้อย นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยนะ โอเค โอเค buff เรียบร้อยแล้วนะ ลองตีธรรมดาดูนะครับ ก็ยังเป็นเลขขาวเหมือนเดิมนะ แล้วก็ขึ้นเลข สาม ฮิตนะครับ ตรงช่องสกิลนะครับ มีเขียนอยู่นะครับว่าระยะเวลาสกิลนะ โอเคนะครับ อ่ะ มาดูสกิลแรกกัน สกิลแรกชื่อว่า เออร์ดาบรูเน่ นะครับ ตัวนี้ทำให้ศัตรูกระเด็นด้วย knockback นะครับ แล้วก็สามารถใช้กับศัตรูที่บินได้นะ เออ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสกิลกันนะครับ ระยะเวลาร่ายเวทนะครับ หนึ่งวินาทีนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ กดได้สองครั้งนะ พลังโจมตีอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้เลเวลหนึ่งนะ ใช้ได้สูงสุดสองครั้งนะครับ ก็น่าจะเป็นสกิลเอาไว้ทำให้ศัตรูล้มนั่นแหละ ล้มเป็นกลุ่มเลยนะ เออ แล้วก็ไล่ทันทีเลยนะครับ อืม เป็นสกิลที่เหมาะมากเลยนะ ผมว่า พี วี พี น่าจะเหมาะอยู่นะ อ่ะ มาดูสกิลที่สองนะครับ ชื่อ กริฟเนีย นะครับ ระยะเวลาร่ายเวท หนึ่ง วินาทีนะ Fix Magic Damage พลังโจมตี เจ็ดร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะกว่าสกิลแรกนะครับ แล้วก็ใช้กับศัตรูที่บินได้ด้วยนะครับ เมื่อศัตรูโดนจะกระ กระเด็นนะครับ knockback อ่ะ ลองดูนะ โอ้โห เลขมันขึ้นซ้อนกันแบบว่า รัวๆไปเลยนะ โอ้ สกิลนี้มันอยู่นะครับ แต่ cooldown ค่อนข้างนานนะ เออ สกิลแรกเนี่ยใช้ได้บ่อยกว่านะครับ แต่สกิลนี้นี่ลงพื้นนี่บอกให้เลย โอ้โห สุดๆไปเลยนะ เลขแบบซ้อนกันไม่รู้กี่ฮิตนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นสกิลกลุ่มที่ทำให้ล้มเหมือนกันนะครับ ก็น่าอัพนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าควรอัพสกิลไหนบ้างนะครับ ต่อไปสกิลที่สามนะครับ ชื่อว่า Segment นะ อ่า ระยะเวลาร่ายทันทีนะครับ สามารถใช้กับศัตรูที่บินได้ด้วยนะ อ่า แล้วก็ knockback เหมือนเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูสกิลกัน อ๋อ เหมือนจะเป็นสกิลป้องกันตัวนะครับ สกิลเหมือนจะเคาน์เตอร์นะ สร้างกล่องขึ้นมารอบตัว เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม เออ แบบศัตรูโจมตีมาปุ๊บ อ่า เราสร้างกล่องขึ้นมานะครับ พอสร้างกล่องปุ๊บเนี่ยนะครับ จะ counter attack skill นะครับ ให้ศัตรู สกิลจะสร้างความเสียหายทั้งหมด หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ โอ้ แล้วถ้าศัตรูติด Mertis Nagging เนี่ย น่าจะโดน damage แรงขึ้นด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบสาย PVP จ๋าๆเลยทุกคน เออ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ เอาไว้ป้องกันตัวกดปุ๊บออกเลยนะครับ ต่อไปสกิลที่สี่นะครับ ชื่อว่า Fafnir นะ พลังโจมตี เก้าร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะกว่าสกิลที่หนึ่งกับสกิลที่สองนะครับ ระยะเวลาร่าย สอง วินาทีนะ สามารถใช้กับศัตรูที่บินได้นะครับ เออ แล้วก็ อ่า knockback ด้วยเหมือนเดิมนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูใช้สกิลกัน โอ้ สกิลแบบว่าพุ่งไปด้านหน้านะครับ เป็น wave อ่า เหมือนจะทำให้ศัตรูล้มเป็นแนวเลยนะทุกคน เออ แล้วก็ศัตรูติด Mertis Nagging นะครับ Mertis Nagging เนี่ยทำให้ศัตรูเดินช้าลงนะครับ แล้วก็ตีช้าลง แล้วก็ Casting Time นะครับ ก็คือระยะเวลาร่ายเพิ่มขึ้นด้วยนะ เออ ซึ่งผมว่ามันน่าจะมีครบเลยไหม Mertis Nagging นะครับ อืม อันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะ แต่ก็น่าจะทำให้ศัตรูแบบเดินช้าสุดๆเลย อันนี้ก็น่า น่าเล่นนะครับ นะ Fafnir เป็น พี พี หมดเลยเนาะ ล้มหมดเลย สาม สกิลนะครับ มาดูสกิลสุดท้ายนะครับ โอ้โห สกิลสุดท้ายพลังโจมตีสูงมากนะทุกคน สองพันสี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาร่าย ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ knockback นะครับ แล้วก็สามารถใช้กับศัตรูที่บินได้นะครับ Deus Peter นะครับ Deus นี่แปลว่าเทพเจ้านะ เออ Deus Deus มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูติด พี ซี ติด Magical Piercing เมื่อโจมตีโดนจะ Ignore Status Element นะครับ นะ น่าจะเป็นการทะลุเวทหรือเปล่านะ Magical Piercing นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ระยะเวลาไล่โคตรนานนะ ห้า วินาทีเลย โอ้ มีเงื่อนไขด้วยนะครับ เออ มีเงื่อนไขนิดนึงนะ เขาบอกว่าหากไม่มีบัฟความสนใจของ Mertis เลเวลห้าจะไม่สามารถใช้สกิลดังกล่าวได้ แปลว่าต้องเก็บสกิลก่อนนะครับ อ่า ผมลองเก็บสกิลก่อนนะ น่าจะต้องเก็บสกิลก่อน จากสกิลพวกนี้นะ น่ะ นี่ครับ Mertis Interest นะครับ ต้องเก็บสกิลให้เป็นเลเวลห้าก่อน ซึ่งยังไม่ถึงนะครับ เพราะว่าสกิลเนี่ยมันก็จะมีค่า Mertis Interest อยู่นะ เออ โอเค ตอนนี้ Mertis Interest อยู่ที่เลเวลห้าแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสกิลกัน อื้อหือ ระยะ ระยะไล่นี่คือแบบไกลมากนะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือทำให้ศัตรูในรอบๆของ Mertis เนี่ยโดน damage หมดเลยนะครับ สูงสุดถึง สามสิบห้า ตัว รัศมีคือ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ โอ้โห ไกลมากนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ซูมออก ยังไงขอโทษด้วยนะครับ เออ แล้วก็เหมือนจะศัตรูที่ อ่า โดน damage นะครับ ตอนที่ติดเนี่ย Nagging เนี่ย รู้สึกจะโดนแรงขึ้นปะ สกิลของ Mertis Interest เนี่ยนะครับ เพิ่ม Immunity สามสิบ นะครับ Attack Grade บวกหนึ่ง Defense Grade บวกหนึ่ง โอ้ ก็คือทำให้ตีแรงขึ้นนะนะ แต่ต้องเก็บ stack ก่อนถึงจะใช้ท่าสุดท้ายได้นะครับ ถ้าผมอัพสกิลนะ ผมว่าอัพสกิลแบบนี้แล้วกัน สกิลสุดท้ายเนี่ยเต็มแน่นอน สี่พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สกิลนี้เต็มนะครับ แล้วก็สกิลนี้เต็ม สกิลที่มองว่าไม่ต้องเต็มก็คือสกิลที่สามนะ อ่า ประมาณนี้นะ ถ้าผมอัพผมจะอัพประมาณนี้นะครับ สกิลโจมตีสี่สกิลเนี่ยเลเวลสิบหมดเลย แล้วก็สกิลป้องกันตัวนะครับ เอาแค่เลเวลเก้าพอนะ โอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นตัว พี พี ที่โหดตัวหนึ่งเลยนะ ใครที่ชอบ พี พี ตัวนี้ล้มหมดเลยทุกสกิลนะครับ ก็อย่าลืมไปเปิดกันได้นะ Mertis นะครับ เล่นง่ายด้วยนะ ผมว่าเล่นง่ายด้วย สกิลแบบไล่ทันทีแล้วก็ล้มเลยเป็นกลุ่มด้วยนะครับ โอเค วันนี้รีวิวประมาณนี้นะครับ เป็นแบบรีวิวคร่าวๆนะ ใครชอบก็สามารถเปิด Lyndon Box กันได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดได้อยู่ วันนี้ก็ไปแล้วทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ สำหรับเกม Granadoespada นะครับ วันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับผม